รีวิวโฮสเทลคืนละสามแบงค์แดงใกล้ BTS อนุสาวรีย์ชัยต้องเดินทางบ่อยก็เลยลองมานอนโฮสเทลดูนะคะ
บ้านไกล
เราไปเจอโฮสเทลนี้ในแอป Agoda ข้างล่างเขาจะชื่อ เค แอล Residence ส่วนโฮสเทลเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนอพาร์ตเมนต์อีกที กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น เก้า ค่ะ ขึ้นไปก็จะเจอจุดถอดรองเท้าแบบนี้ feel เหมือนมานอนบ้านเพื่อนเลย ห้องที่เราจองได้จะเป็นเตียงรวมหญิงล้วนนะคะทุกคน ด้านในจะเป็นประมาณนี้เลย เป็นเตียง สอง ชั้น เข้าไปก็ยังไม่ชนหัวนะคะ
คือนอกจาก
จะมีห้องรวมเขาจะมีห้องพวก private ด้วยนะ อันนี้จะเป็นห้อง private ที่นี่มีชื่อว่า Victory View นะคะ เขาจะมีโซนส่วนกลางแล้วก็มีห้องนั่งเล่นใต้หลังคาแบบนี้ด้วยนะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ มีการแยกห้องชายหญิง แล้วก็มีไดร์เป่าผมมีอุปกรณ์อาบน้ำให้ข้างในด้วย ส่วนเตียงก็จะมีเป็นหมอนผ้าห่มแล้วก็ผ้าขนหนูให้ หนึ่ง ชุดค่ะ ในโซนที่นอนก็จะมีปลั๊กไฟแล้วก็สวิตช์ไฟให้หนึ่งที่อยู่ตรงบริเวณหัวนอน
ด้วยความเนาะ
ที่เรามาคนเดียวแล้วก็ไปนอนห้องรวม เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคนที่นอนกับเราอ่ะเป็นใครเสียงดังไหมอาจจะต้องเตรียมใจมานิดนึงนะคะ โดยรวมแล้วเราให้ สาม เต็ม ห้า นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ BTS แบบเดินได้อยู่ใกล้ห้างเซ็นจูรี่ยิ่งหาของกินง่ายเข้าไปใหญ่แต่ว่าเตียงแข็งไปนิดนึง อีกข้อหนึ่งห้องน้ำเขาไม่ได้แยกชายหญิงนะคะ เขาแค่แยกโซนก็เลยรู้สึกอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นัก แต่โดยรวมก็โอเคค่ะ